ก็จะเป็นคางผักที่ปลูกผักนะครับผมที่เราปลูกในคางหลายคนว่าอัพให้ดูหน่อยครับ วันนี้ พาท่านผู้ชมมาดูนะครับอันนี้ดูครับบรรยากาศยามหนาวๆครับ นี่น้องๆเรากำลังเจริญเติบโตสวยงามครับ อันนี้ก็จะเป็นฟักทองครับ เนี่ยดูครับผม ดอกเต็มเลยครับ นี่กำลังจะติดผลครับผมกำลังขึ้นค้างของเรานะครับผม นี่ดูค้างที่เราทำเองตอนนี้คน ดูเยอะมากเลยค้างตอนนี้ครับผมคนสนใจเยอะมากเลยตอนนี้น้องผักก็ กำลังขึ้นมาเรียบร้อยครับผม มาดูคางตัวนี้ครับผม นี่เราจะมีคางแบบนี้นะครับ อยู่ข้างละ 5 อันนะครับ ข้างละ 5 อันนะครับ มาดูต้นแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถั่วพูครับ นี่ดูครับ ปลูกประมาณ 3 ต้นครับ ไปสวยงามนะครับ นี่กำลังมีดอกแล้วเห็นไหมนี่นี่นี่ดอกเล็กๆนะครับกำลังจะมาแล้ว นี่นี่นี่ดอกครับ ดอกถั่วพูกำลังมาแล้วครับ ดูยอดเลื้อยนะครับ สูงประมาณเมตรกว่าแล้วครับ ทั้ง 2 ต้นเลยครับผมนะครับ มาดูฝั่งนี้ต่อ อันนี้ก็จะเป็นน้องฟักทองบัตเตอร์นัทนั่นเองครับผม เนี่ยติดผลแล้วครับผม บัตเตอร์นัทครับผมนี่ ติดผลนะครับผมบัตเตอร์นัทก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับผม เนี่ยเป็นทรงประมาณนี้นะครับ ฟักทองบัตเตอร์นัทนะครับ อันนี้ก็อร่อยนะครับ และต้นนี้นะครับนี่ดอกกำลังบานเลยครับผม ดอกกำลังบานเลยเราต้องผสมเกสรเขานะครับผม ดอกกำลังบานสวยงามเลยครับ มาดูถัดไปว้าวแตงกวาครับผมนี่แตงกวาเราปลูกข้างละ2ต้นนะครับนี่เก็บผลกินไปแล้วครับผม ลูกใหญ่เริ่มเทิมไปเลยครับนี่ เนี่ยเห็นไหมครับผล ติดผลแล้วครับผม นี่ กำลังติดผลน้อยๆครับเตรียมเลยครับผม ฝั่งนู้นก็นี่ดูครับลูกครับ แตงกวาปลูกง่ายสุดแล้วครับผม มาดูด้านนี้ครับ นี่ด้านนี้ก็ ออกลูกได้กินแล้วเหมือนกันเห็นไหมครับ มีดอกมีผลนะครับ ปลูกแล้วก็ติดดอกติดผลนะครับอันนี้ก็ดกเหมือนกันนะครับ เนี่ยผลระแตะระเตาะมากมายเลยครับผม นะครับ นี่ แตงกวานะครับ อันนี้จะเป็นถั่วฝักยาวครับ ถั่วฝักยาวตอนนี้ผมเด็ดยอดนะเพื่อให้มีการแตก แขนงนะครับผมให้มันมีการแตกให้มือเยอะ แล้วก็จะติดผลเยอะนะครับผม นะครับนี่ฮะอันนี้ผมเด็ดยอดแล้ว อันนี้ก็เด็ดยอดแล้วครับ สวยงามเลยครับ แมลงไม่มีมาตอมเลยครับผม นี่มาดูครับ ที่ว่าแตกแขนงยังไงมาดูครับ อันเนี้ยผมเด็ดยอดไปเลยเห็นไหมครับ เด็ดยอดไปแล้ว มันก็จะแตกมานะครับ นี่ อันนี้หนึ่งยอด อันนี้ก็ อีกหนึ่งยอด อันนี้ก็หนึ่งยอดนี่กำลังจะแตกมาอีกครับ มันจะได้3-4ยอด ฉะนั้นมันจะทำให้ผลผลิตดก เยอะขึ้นนะครับ ผมการเด็ดยอดนั่นเอง นะครับเนี่ยเอามาให้ดู นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับผม ก่อนที่เราจะมีการตัดเก็บผลผลิต เดี๋ยวเราจะเก็บแตงกวาไปชิมนะครับผม วันนี้เราจะมาเก็บลูกนี้นะครับผมมันใหญ่แล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ เจ๊จันเจ้ามาเก็บครับ นี่ดูครับ พันธุ์เรามันเป็นพันธุ์แบบนี้ครับผมเป็นพันธุ์สั้นๆนะครับ ป้อมๆนะครับผม
นี่เก็บได้ยัง
ยัง มาเก็บต้นนี้ อันนี้ก็เก็บขนาดนี้กำลังอร่อยครับ นี่ ฟึบไปเลยครับ นี่สองลูกครับ อ่ะ เดี๋ยวมาฝั่งนี้ครับผม เก็บไปเลย เก็บไปเลยนะครับ กินอร่อยๆนะครับผม เก็บไปเลยแมง เอาเก็บไปเลย ฝั่งนู้นอีก ด้านนู้น เอาเก็บไปเลย เช้านี้ก็พอได้กินครับ นายโชว์ในนี่ พอได้กินอร่อยๆครับ แตงกวาของเราปลูกแบบปลอดสารจริงๆครับ ไม่ใช่ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงครับผม